มามาแล้วครับมาเอาแนวมันไปไว้มาเอาในมันไปหวานมาเอาแนวขี้คร้านไปไว้ถ้าตื่นสวยเด้อพี่น้องเด้อมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วครับเอส สราวุธคอกวัวฟาร์มครับมื้อนี้สิพาพี่พาน้องครับมาเบิ่งงัวงามนะครับ ลูก ซี วาย นะครับ ซี วาย นะครับกับฮุตตันนะครับ ลูกสาวนะครับลูก ซี วาย นะครับวัวหนึ่งปีนะครับนี่งัวหนึ่งปีเต็มนะครับ ลูก ซี วาย นะครับนี่งัวแม่นะครับ งัวแม่สาวนะครับแม่สาวน้อยนะครับงัวหนึ่งปี นะครับ ตัวข้างในนะครับตัวข้างในคือตัวผู้นะครับเบิ่งครับนี่ตัวผู้นะครับ วันนี้พามาเบิ่งงัวครับมาเบิ่งงัวงามนะครับ พาพี่พาน้องนะครับหูดีครับนี่งัวตัวนี้นะครับฮุตตันนะครับไอ้ฮุตตันนะครับ พาพี่พาน้องนะครับมาเบิ่งงัวนะครับ มื้อนี้นะครับได้มาอำเภอม่วงนะครับอำเภอม่วงสามสิบนะครับพาพี่พาน้องมาเบิ่งงัวนะครับ งัวงามทางอำเภอม่วงนะครับ นะครับตอนนี้นะครับงัวสองตัวนะครับ วัวตัวผู้นะครับตัวผู้นี่ประมาณ เจ็ดเดือนนะครับ งัวแมนสาวหน่อยนี่ก็ประมาณหนึ่งปีนะครับถูกซีไว้นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ ผสม เค เอฟ สามหนึ่งไว้นะครับว่าสิเป็นจังไดนะครับ ว่างามส่ำใดนะครับโอ้ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เสียงมันบ่ค่อยได้ปานใดนะครับงัวที่นี่หน้าดำเล็กน้อย ยังบ่ได้เปิดราคานะครับเพิ่นฮอดแต่ซื้อมา เพิ่นว่าสม เค เอฟ สามหนึ่งไว้นะครับ ฝากพี่ฝากน้องนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนำด้วยนะครับเอส สราวุธคอกงัวฟาร์มนะครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งกับเจ้าของงัวเพิ่นนะครับ นะครับนี่อีกคอกหนึงนะครับ มีพี่น้องให้เบิ่งนะครับนี่ งัวนะครับโอ้มีแต่ตัวงามๆพี่น้องเอ้ย เบิ่งเลยนะครับงัวแม่ สาวนะครับงัวแม่ลูกสองนะครับนี่ลูกสอง นะครับเดี๋ยวผมสิสัมภาษณ์พ่อเพิ่นนะครับว่ามีตัวใดสมแน่นะครับ นะครับมีตัวใดสมแน่นะครับ ว่า งัวอยู่นี่นะครับงัวเป็นสิบนะครับอยู่นี่คอกนี้นะครับ อันนี้นะครับนี่ลูกสาวลูกสาวลูกชายมีแต่ลูกสาวเบิดนะครับนี่
สาวสาวลูกสาว้ซีไหวเบิดคู่
โอ ย ลูกสาวซีไว้นะครับ นะครับ เพิ่นกำลังสิแต่งตัวนะครับ ไปเอาหญ้าให้งัวนะครับ นี่ อันนี้พ่อเพนะครับ เพิ่นเอ่อคนอำเภอม่วงนะครับ ย่างใส่กระโพลุ่มนะครับเพิ่นสิไปเอาหญ้าให้งัวนะครับพอดีแวะมาเล่นน้ำเพิ่นนะครับ มาเบิ่งงัวหน่อยเพิ่นนะครับโอ้งามหลายว่าพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งครับนี่ งามแฮงครับนี่โอ้ลูกยังก็พอ
ที่ไหว้
สี่ไหวทั้งสองตัวเลยบ่พอ
สองตัวตัวนี้เขาแต่ได้สิบกว่ามื้อ
โอ้ เบิ่งนะครับเขาแต่ได้สิบกว่ามื้อนะครับ
เกิด
โอ้ยงามแฮงครับ พี่น้อง หูพร้อมครับ ดื้อพร้อมครับโอ้ นะครับ
ตัวนี้ได้สองเดือนแล้ว
ตัวใดครับพออันแม่มันตัวใดนอ แม่แม่ตัวหน่อยนี่แม่บ่ครับ
น้อยต้องพุ่น
แม่ตัวหน่อยนะครับมีแม่ตัวนี้นะครับนี่ครับพี่น้องเบิ่งนะครับนี่ นี่นะครับ เดี๋ยวผมสิให้เจ้าของเพิ่นมายืนนะครับว่างัวเพิ่นสูงส่ำใดนะครับ ตัวนี้ตัวนี้นะครับ ลูกตัวนี้นะครับ แม่มันนะครับเป็นสิลูกไล่ลูกนะครับ
ลุกลุกโควิดลุก
อืมนะครับตามโควิดครับนี่โควิดโควิดรอบไรพอ
เฮ้ย รอบรอบรอบสอง
รอบสองนะครับ
ได้สองเดือนกว่าเลย
อืมได้สองเดือนกว่านะครับ
นี่ เมียสมแล้ว
แม่สมแล้ว
ผ่านมารอบนึง
สมสมยังไงครับพ่อ
สมที่ไหวสม รอบที่สองนี่วันที่ยี่ยี่สิบสามนี่ก็ครบสองรอบ
นะครับ โอ้ยมันมืดนะพอเดี๋ยวเพิ่นเดี๋ยวผมหามุมมันมุมมืดก่อนเนาะ นะครับ
นี่ได้สองเดือนกว่า
นี่นะครับ ตัวนี้งวดสองเดือนนะครับ นี่งวดสองเดือนนะครับ
เมียสมแต่เดือนหนึ่ง
โอ้
สมต่อเลย
สมต่อเลยนะครับ
เป็นสมเลย
นะครับ ฝากพี่น้องนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามเอสสราวุธคอกงัวฟาร์มนะครับพาพี่พาน้องนะครับ มาเบิ่งงัวนะครับ ในคอกงัวนะครับ มีอยู่นี่นะครับสี่แม่นะครับหนึ่งสองสามสี่นะครับ สี่แม่นะครับที่พายมาแล้วนะครับกับลูกของตัวใดพอลูกตัวผู้นะครับนุชตันแม่ตัวใดครับ แม่เขางอนะครับ
เอางอ
เขางอนะครับ ตัวนั้นนะครับ นะครับ
สิบเดือน แม่สมไปแล้ว
แม่สมทุกตัวนะครับ ตอนนี้
แม่ทุกตัวแล้ว
หัวเขาจะได้ออกได้เดือนหนึงนะครับพอเพิ่นก็สมไปเลยนะครับ นะครับ นะครับนี่พอเพิ่นมายืนนี่เบิ่งนะครับว่างัวนี่ครับเจ้าของงัวงามครับทั้ง ย่างสักกะโพลุ่มนะครับอำเภอม่วงสามสิบนะครับ พาพี่พาน้องนะครับ มาเบิ่ง นะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ทางอำเภอม่วงนะครับ ไปอยากเบิ่งงัวงามนะครับแวะมาเบิ่งได้นะครับพอเพิ่นว่า
หนึ่งแดดค่าเก่งใจควายเพื่อซื้อตัว
แต่ว่า แต่ว่ายังบ่ได้ยังบ่ได้ตั้งราคาไว้เพิ่นว่าคันได้ว่าคันคุยกัน
เออ โอ้คุยกันเรา
ได้ได้ก็จังว่ากันเทื่อนึงเนาะครับพ่อเนาะ
อ่าคุยกันเรา
นะครับ มีแต่ตัวงามๆเลยครับพี่น้อง อันนี้งัวโอ้ย โควิดนะครับตั้งชื่อตามยุคนี่แหละครับ
โอ้ เกิด เกิดน้ำโควิดเกิดน้ำปี
ตั้งแต่น้ำโควิดนะครับ
นี่คือโควิด
นะครับเบิ่งบรรยากาศได้พี่น้อง บรรยากาศงัวงามนะครับ
แน่ฝนตก
งัวบ่ได้ออกจากคอกครับ พอดีเลยครับนี่พอดีฝนตกเมื่อคืนนะครับ มันสิจืดแหน่จักหน่อยนะครับ ก็เลยพาพี่พาน้องนะครับ มาเบิ่งงัวนะครับ นี่นะครับลูก ไอ้ฮุตตันนะครับนี่แม่ฮุตตันนะครับที่ผมทายมานะครับตัวผู้นะครับ คอกก็เป็นคอกบ้านๆนี่แหละครับพี่น้อง ในฮอดแฟดนะครับง้อแม่ตัวนี้นะครับแม่เขาง้อนี่พ่อพ่อ แม่เขาง้อนี่ครับนี่ลูกแฝดนะครับโอ้ย ลูกแต่ว่าลูกเพิ่นก็ขายไปแล้วครับ เดี๋ยวแต่แม่นะครับเพิ่นออกเดือนหนึงนะครับสมเลยนะครับ นี่นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับ งัวงามนะครับ ฝากพี่ฝากน้องนะครับ ฝากเป็นกำลังแห่งอกกำลังแห่งใจนะครับให้เอส สราวุธคอกงัวฟาร์ม นำนะครับมื้อนี้พาพี่พาน้องนะครับ มาเบิ่งงัวนะครับ คอกธรรมชาตินะครับคอกธรรมดานะครับบ่ได้เฮ็ดหยังดูหรานะครับคอกไม้ยูคานะครับพี่น้องแต่ว่างัวอยู่นี่มีแต่ตัวหลักแสนนะครับพี่น้อง นะครับ ตอนนี้เพิ่น ยังบ่ทันเปิดราคานะครับแต่ว่าต้องมาคุยกันก่อนนะครับว่ามักตัวใดนะครับ ค่อยว่ากันนะครับนี่ครับเจ้าของเพิ่นครับนี่พ่อพีนะครับยางสักกะโพลุ่มนะครับ ฝากพี่ฝากน้องนะครับฝากเป็นกำลังแห่งอกกำลังแห่งใจนะครับให้เอส สราวุธคอกงัวฟาร์มนำนะครับ เดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆนะครับเอส สราวุธคอกงัวฟาร์มนะครับสิพาพี่พาน้องนะครับ ไปติดตามไปเรื่อยๆนะครับหลายๆคอกนะครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ